บางครั้งนะครับเวลาเราออกแบบอะไรก็ตามนะครับเรา ต้อง อธิบายภาพนะในหัวเราเนี่ย ให้คนอื่นเข้าใจนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยการใช้ SketchUp ในการนำเสนอภาพเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย Present เนี่ยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องทำให้ได้ นะครับสำหรับสาย SketchUp นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วการขึ้นโมเดลนะครับแบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นนานมากแล้วผมจำไม่ได้แล้วในช่วงไหนนะ จะเป็นช่วงปีสัก 2010 ถึง 2015 นี่แหละ มีงานหนึ่งนะครับที่ เรามีถังเรียกว่า Bio-Triggering Filter นะ BTF นะครับซึ่งมันจะต้องมีระบบเรียกว่า Condensate Removal นะครับก็คือ Condensate ก็คือพวกละอองน้ำอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ moisture นะมันไม่ใช่ความชื้นนะครับเป็นละอองน้ำเป็นหยดน้ำหรือเป็นน้ำที่เป็นละอองครับที่หลุดมาจากระบบที่มีการสเปรย์น้ำแบบนี้ครับมันต้องมีการเหวี่ยงแบบไซโคลนนะครับดังนั้นเองเนี่ยเราจะต้องมาออกแบบนะครับซึ่งตอนนั้นเองผมก็ ออกแบบเองนะครับก็ไปเปิดหนังสือคู่มือการออกแบบวิศวกรรมนะครับของอุตสาหการนะก็ออกแบบมาเสร็จปุ๊บตอนนี้ draftsman งานยุ่ง นะครับแล้วก็แบบว่าคืองานนี้เป็นงานที่เป็นดีไซน์ด้วยผมก็เลยอยากจะ ดีไซน์แล้วก็ เขียนแบบเองแล้วก็ส่งให้ ผู้รับเหมานะครับที่เป็นถังสแตนเลสเนี่ยนะครับมา fab นะครับมาขึ้นรูปแบบนี้ผมก็ออกแบบง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนนะครับก็ออกแบบด้วยเป็นถังสแตนเลสส่วนในตัวขาตั้งเนี่ยถ้าเป็นสแตนเลสเราจะแพงนะครับเพราะว่าต้นทุนเราไม่มีอะไรเราก็เอาเหล็กเป็นเหล็กรางน้ำนะครับตัวหนาหน่อยคือผมเวลางานสิ่งแวดล้อมผมจะไม่ใช่เหล็กกล่องนะเหล็กกล่องมันบางแล้วก็มันโดนพวกซัลไฟด์กัดนะครับฝนกรดอะไรพวกนี้นะมันกัดง่ายดังนั้นก็ใช้เหล็กตัวเหล็กรางน้ำหนาๆหน่อยนะครับ100 คูณ 50อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะทนหน่อยนะครับ โอเคก็ถ้าดูตลาดวิศวกรรมวัสดุอะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบเป็นของถูกนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะมันอยู่ที่มาตรฐานนะจะเอามาตรฐานปตท.หรือจะเอามาตรฐานลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะขออย่างเดียวนะครับมันต้องถูกต้องตามหลักวิศวกรรม นะครับเราอาจจะมีระยะเวลาการ maintenance อะไรก็ใส่เข้าไปนะแต่เบื้องต้นก็คือต้องถูกต้องนะไม่อันตรายไม่ระเบิดนะครับอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ต้องสำคัญมากๆโอเค วันนี้เราไม่ได้มาลุยตรงนี้นะครับให้ดูเห็นภาพว่าเนี่ยเวลาเราทำภาพแบบนี้นะครับโอเคเรามาดูว่าเวลาผมจะทำถังนี้ ขั้นตอนทำยังไงก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่า นี่คืออีเมลที่ผมไปดูมาละ มันนี่ไง 2014 จริงๆคือผมจะทำ evidence ให้ดูนะว่าสิ่งที่ผมอธิบายไว้นะมันทำได้จริงนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบ และนี่คือผมขอราคาด่วนครับเห็นไหมดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ผมกำลัง หลายคนอาจจะดูคลิปนี้หลายรอบแล้วไอ้ถังไซโคลนเนี่ยผมเอาไปใช้ในการสอนหลายรอบแล้วหลายคนอาจสงสัยว่ามันมีจริงไหม คำตอบก็คือมีจริงนะครับนี่คือผมกลับไปดูแล้วเพราะว่า บางทีเราก็จำได้อาจจะเล่าผิดบ้างถูกบ้างนะเพราะว่ามันเรื่องเก่าๆประมาณ10 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็จำไม่ได้ก็ต้องใช้หลักฐาน เพื่อตัวเองด้วยเพราะว่าผมกำลังแต่งหนังสือ คือตอนนี้ผมกำลังรวบรวมประสบการณ์ชีวิตผมตลอด15 ปีที่ผ่านมาในการทำหนังสือเรียกว่า SketchUp BIM นะครับเพื่อจะเป็น ประโยชน์ต่อคนรุ่นหลัง นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ย ก็นับคนได้นะครับที่จะทำ ในแบบนี้นะครับโอเคก็มาดูตัวอย่างแบบซึ่งผมหา layout ไม่เจออีกแล้ว ปวดหัวจริงๆนะ มันของเก่ามากคือไม่รู้หายไปไหนคอมพิวเตอร์คือตอนนั้นเองเนี่ยผม ยังไม่มีระบบการจัดการข้อมูลที่ดีนะครับนั้นไฟล์ส่วนใหญ่ผมก็อยู่ในอีเมล เป็นเรื่องที่แย่มากนะครับไม่ควรทำนะ จริงๆต้องมี Common Data Environment นะ CDE นะแต่ตอนนั้นเองยังลูกทุ่งอยู่นะครับก็เช่นเคยนะครับให้เกียรติให้ไม่ให้เกียรติให้เกียรติขอไปเลยให้เกียรตินะครับนะบริษัท Premier Energy บริษัทที่ผมรักเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ลาออกมาแล้วนะครับก็ผมทำงานในนามบริษัท Premier Energy นะครับก็เขียนแบบนี้ขึ้นมาครับ นะโอเคก็ไม่ลง detail นะครับก็ นี่ดูแบบนะเดี๋ยวให้ดูแบบให้ส่งให้ผู้รับเหมานะขึ้นทำยังไงดูนะครับนี่ครับโอ้โห น่าเกลียดไหม <laughs> แต่ผมได้บทเรียนอย่างหนึ่งของการทำแบบนี้นะครับก็คือว่าเราไม่ต้องใช้ AutoCAD ก็ได้ ก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยผมเขียนง่ายๆก็คืออธิบายว่าส่วนต่างๆนะครับของมันเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับก็คือส่วนต่างๆนะครับของมันก็คือหลักการไซโคนเนาะก็จะหมุนเวียนนะครับแล้วก็ดันขึ้นนะก็อธิบายอันนี้ X-ray mode ก็คือทำให้เห็นว่าให้ช่างเห็นนะว่าเคลียร์ว่ามันประกอบด้วยหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นนะครับผมก็จะทำอีกอันหนึ่งเป็น perspective view นะครับก็คือ บอกเลยว่า part ต่างๆที่เราอยากจะได้ นะครับมันประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่งช่างเขารู้อยู่แล้วคือต้องบอกไว้ก่อนนะบางทีผู้ออกแบบเนี่ย อันนี้ผมอธิบายที่สำหรับน้องรุ่นหลังนะครับคือผู้ออกแบบบางทีแม่งโง่ โง่กว่าช่างอ่ะ ต้องยอมรับนะอันนี้ ผมต้องยอมรับเหมือนกันว่าผมอ่ะไม่เก่งนั้น ผู้ออกแบบหรือ consult เนี่ยบางทีต้องยอมรับนะว่าเราไม่รู้ทุกเรื่องบางคนที่แม่งเสือกรู้ทุกเรื่อง นะครับ บางคนนะบางคนผมเล่าให้ฟัง ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้เรารู้ภาพรวมแล้วป้องกันสิ่งสำคัญไว้นะครับ อะไรก็ตามที่มันจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่มันราคาจะแพงเกินไปไม่คุ้มทุนอย่างเงี้ยไม่ เขาเรียกอะไรดี มันเขาเรียกไม่แพงดีกว่าไม่ได้เรานี้ไม่ได้ราคาแพงไม่ได้มันต้องเรียกว่าอะไร คุ้มค่าอย่างนี้เดียวไหมมันคุ้มค่ามันต้องคุ้มค่าแหละนะ value อ่ะเข้าใจไหมครับเราไม่บอกของแพงมันก็ดีอ่ะเข้าใจไหมของถูกมันบางทีก็ไม่ดีมันก็เรียกคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็มานะคำนึงตรงนี้เป็นหลักดีกว่าอะไรก็ตามที่มันแบบว่าละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยบางทีเราไม่เก่งแล้วก็ฟังช่างช่างก็จะบอกเองว่าเป็นยังไงผมก็นี่ครับก็บอกว่า โฟกัสไปที่หน้าแปลน G10K อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนท่อผมมาเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวเขาไปใส่มาตรฐานอะไรมาก็ไม่รู้นะครับนะอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าณตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ย มี2มาตรฐานเอาจำไม่ได้ละโอเคดินเนี่ย อ๋อใช่ใช่ผมเรียก G10K ลืมไปโอเค งานเก่ามากจำไม่ได้มันเป็นมาตรฐานนะครับ ญี่ปุ่นโอเค อ่ะไม่เป็นไรผมจำไม่ได้ละมันมายังไงมันอดีตแล้วกันนะโอเคก็มาชี้อธิบายแล้วกัน มันนานมากนะ <laughs> โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วนะผมไม่ลง detail แล้วบางทีนะครับอ่ะมันนานมากจากนั้นมาเนี่ย ต่อไปก็คือผมก็จะมาให้ dimension ตัวถัง ขอย้ำนะครับนี่คือแบบที่ผมส่งให้ผู้รับเหมาในอีเมลเมื่อกี้จริงๆนะครับและผู้รับเหมาก็ไม่ได้ถามกลับมาเลยนะครับผมโทรคุยแป๊บเดียวเปิดภาพอธิบายเขาเข้าใจเลยนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยผมไม่ต้องเป๊ะนะขอประมาณนี้พอผมจะบอก dimension ว่าตรงนี้ระยะเท่าไหร่คำนวณมานะครับแล้วก็ตรงนี้ถัง diameter เท่าไหร่ช่างเขาก็จะ fab เองนะครับแล้วก็ detail การยึด นิดนึงนะผมทำขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ ส่วน detail ตัวนี้ก็ให้เขาทำให้เลยนะครับให้เขาเอาเหล็กรางน้ำ นะเหล็ก channel มาทำให้เลย นะครับประมาณนี้ก็ <laughs> เชื่อไหม นี่คือแบบนะครับนี่คือแบบนะขอย้ำนะครับนี่คือแบบที่ผมส่งอีเมลไปหา นะครับนะซึ่งผลลัพธ์ก็คือ หน้างานติดตั้งตามนี้เลยครับโอ้โหตามภาพ visualization ที่เราทำไว้เลยครับและเนี่ยคือตัวอย่างที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับว่าโปรแกรม layout เนี่ยมัน simplify มากนะครับนะมัน simple นะมันทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายนะครับอย่างที่อาจารย์โจนจันไดบอกนะครับนะชีวิตเรามันต้องเรียบง่าย ให้เครดิตอาจารย์หน่อยนะครับนะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปนะมีงานเป็นตัวอย่างให้ดูอีกครับ